สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำนะครับเสื้อกั๊กยีนสไตล์ Eddie munson จาก Stranger Things ภาค 4นะครับโอ้นี่ครับข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับเขาจะเอาเสื้อวงมาตัดแปะอย่างนี้เลยนะครับนี่ก็เริ่มจากเอาเสื้อในยีนนะครับมาแล้วก็นี่เสื้อวงนะครับเอาไว้สำหรับแปะติดข้างหลังนะครับมันก็มี patch ต่างๆนะครับแล้วก็มี pin นะครับนี่แล้วเราก็จะมาเรียงก่อนว่าเราจะเอาอะไรครับมาแปะมาติดบ้างนี่ก็วางแผนไว้ก่อนเลยจะได้รู้ว่ามันพอดีหรือเปล่านี่ส่วนข้างหลังนี้ครับในการที่เรา mock up ไว้ก่อนเราก็จะได้รู้นะครับว่ามันพอดีหรือเปล่านี่พอใส่ปุ๊บอ้าวลายใหญ่เกินใส่ไม่พอนะครับแต่ไม่เป็นไรเนี่ยแล้วก็จะมาตัดแขนครับผมตัดแขนออก นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับก็เอาคัตเตอร์นะครับมากรีดๆตรงนี้นะครับมันทำให้มันขาดๆลุ่ยๆอย่างนี้เลยนะครับเท่ครับผมนี่แล้วก็มาลองใส่ดูมันจะเป็นยังไงนี่นะครับได้นะครับได้วินมอเตอร์ไซค์หนึ่งคนครับนี่นะครับแล้วก็ step ต่อมานะครับผมก็จะเอานะครับ patch รูปRed Hot Chili Pepper นะครับมาแปะตรงนี้ครับผมแล้วก็นี่รีดทับไปเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับเอาผ้าอะไรมารองก่อนนะครับไม่งั้นมันจะไหม้นะครับนี่แล้วก็ข้างหลังก็รีดทับไปด้วยครับจะได้แน่นๆไปเลยนี่เช็คดูอีกทีเพื่อความมั่นใจ บอกเลยว่าอย่างเฟี้ยวอะครับน้องๆครับนี่ต่อไปอะไรดีนี่ Iron Maiden เลยครับใส่ตรงนี้ครับดูแรงกดของผมโอ้ยจริงจัง จงติด ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับต่อกันด้วยนี่ครับ Blink 182ครับแล้วก็ AC/DC นะครับ
พี่ครับไปปากซอย
ไปดีครับ ไปสายไหม ผมก็ไม่รู้ถ้าคุณมาช้าก็ไปสายไหมแล้วล่ะ
เสร็จแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาต่อกันที่ข้างหลังนะครับผมก็เอาเสื้อวงครับอันนี้เป็น Iron Maiden นะครับมาตัดนะครับเฮ้ยอันนี้อะไรครับเนี่ย เสร็จแล้วก็มาวางทาบลงครับแล้วก็อย่าลืมนะครับหาเข็มหมุดหรืออะไรเงี้ยมาปักไปด้วยจะได้แบบไม่เคลื่อนเนาะแล้วก็เสร็จแล้วก็ตัดตามที่เรา mark ไว้เลยครับนี่แล้วก็เย็บครับผมนี่ก็ช่วยกันเย็บกับแฟนครับสองฝั่งครับจะได้เสร็จเร็ว2เท่านี่ เสร็จแล้วก็มาเก็บขอบครับผมที่มันเกินออกมาตัดออกไปเลย นี่พอเสร็จแล้วโอ้โหบอกเลยโคตรเท่ไปแล้วที่เห็นนี่คือแบบเฮ้ยมันเท่ได้ขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ย
ขับวินกับพี่ไหมน้อง
หลังจากที่ part ของการเย็บเสร็จแล้วนะครับพวกเราก็มาต่อที่ pin เลยครับนี่ก็ติดไปเลยนะ Ghostbuster นะครับนี่ติดเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้โอ้โห <laughs> มันดีใจมันภูมิใจอะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับใส่เสื้อ Hellfire เลยครับแล้วก็นี่ครับเสื้อหนังครับให้เหมือนเอ็ดดี้ไปเลยแล้วก็ตามด้วยเสื้อกั๊กยีนตัวนี้โอ้โห ดู look ออกมานี่เป็นไงเหมือนไหม Eddie munson สไตล์เฮ้ย แต่ที่สำคัญนะครับมีเอ็ดดี้ก็ต้องมีกีตาร์ครับถ้าผมไม่มีกีตาร์เอาอูคูเลเล่ไปแล้วกันนะครับ ส่วนเสียงหัวเราะเมื่อกี้นะครับก็คือเสียงแฟนผมหัวเราะนะครับ <laughs> โคตรเสียงเหมือนไก่เลยนี่นะครับก็ไปถ่ายรูปนะครับตามที่ต่างๆครับโอ้โหบอกเลยว่าหล่อเท่เฟี้ยวฟ้าวโอ้โหบอกเลยมันมีความสุขอะครับก็คือมาทำเองแล้วมาใส่เองอะครับเดี๋ยวดูดิโอ้โหคิดว่าตัวเองเป็นเอ็ดดี้อยู่ใน Upside Down ไปแล้วนะครับ ใครทำแล้วก็อย่าลืมมาโชว์ผลงานให้ดูกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ